สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้านะคะ นี่ตื่นแต่เช้าจ้าพี่น้อง ตื่นมากินอาหารเช้าจ้า ทำงานบ้านจ้า เดี๋ยวนี้คนติดโควิดกันเยอะจ้า ไปไหนก็ต้องระวังจ้าพี่น้อง ไม่ไหวแล้ว ติดทุกวันติดทุกวันเลย ไม่รู้ไปติดมาจากไหนกันเนี่ย อาหารเช้าเหมือนเดิมจ้ะ กลัวไม่สวยเนาะ วันนี้ดีหน่อยนะคะ วันนี้ วันนี้ไม่ ดูดีหน่อยวันนี้ ตัวนี้ก็ยังชั่วจ้าวันนี้อาบน้ำแต่เช้า อาบน้ำสระผมแต่เช้าจ้าไดผม ก็ไม่กระเซาะกระเซิงนะคะ <laughs> ถ้าวันไหนออกมาแบบสไตล์อีกสไตล์หนึ่งก็จะเป็นแบบว่า ไม่ได้ไม่ได้สระผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ไดผมจ้ะ ตื่นขึ้นมาก็ทำงานบ้านนิดๆหน่อยๆก่อนแล้วลงไปซื้อกับข้าว ขึ้นมาแล้วก็ซื้ออาหารเช้ามากินเนี่ยแหละ เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยออกข้างนอกแล้วนะ เนี่ยหา คนไม่ค่อยจะมีแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ คนก็ไม่ไม่ค่อยออกข้างนอกกันจ้า ก็ยังเงียบหน่อยก็ตอนดึกๆกลางคืนเนี่ย ไม่มีคนนะกลางคืนนะไม่มีคนออกมาเดิน ปกติแล้วก็จะมีคนออกกำลังกายใช่ไหมล่ะตอนเช้าเนี่ยเยอะใช่ไหมล่ะ แต่ตอนนี้ไม่มีใครเดินมาเดินออกกำลังกายแล้วจ้ะ ช่วงเช้าก็ตอนเย็น กลางวันก็ไม่มีเขาที่เด็กเล่นเขาก็ไม่ให้เล่นจ้ะเขาปิดหมด สนามเด็กเล่นน่ะ คนก็ทยอยซื้อซื้อซื้อของ คนก็ซื้อของเก็บไว้ตุนกิน เพราะว่า ร้านอาหารไม่ปิดแค่มันมันมันให้นั่งกินได้แค่หกโมงจ้ะ จะเลยหกโมงไปแล้วก็ซื้อกลับบ้านกินนะได้ คนก็เลยทยอยซื้อกับข้าว ซื้อของกินของใช้ไว้ตะกักตุนไว้จ้ะ ทีนี้แถวซูเปอร์มาร์เก็ตแถวตลาดอะไรก็ขาด บางทีก็ขาดของจ้ะบางทีหาซื้อของก็ไม่มีจ้ะว่าขายหมด มากินกาแฟจ้ะพี่น้อง วันนี้ไปไวนะคะ ตอนนี้ซักผ้าอยู่จ้า เดี๋ยวจะไปต้มซุป เดี๋ยวจะไปต้มซุปไก่ยาจีนจ้าพี่น้อง แช่เอา ยาจีนออกมาแช่และแช่น้ำไว้แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว สักพักหนึ่งเดี๋ยวจะไปต้มแล้วประมาณสักกินเสร็จเนี่ยแหละ เดี๋ยวจะไปต้มแล้ว คนก็ตื่นเต้นกันจ้าเรื่องโควิด เพราะว่าช่วงนี้มันเยอะ คนติดเยอะ แล้วคนที่ทำงาน คนที่ทำงานเขาก็ต้องเช็คเกือบทุกวัน ก็ต้องไปตรวจ ก็ต้องไปตรวจทุกวันจ้ะ คนที่ทำงานน่ะนะ ไม่ค่อยออก ออกนอกบ้านเท่าไหร่ ว่าซื้อของเสร็จก็วันนี้กะว่าจะไม่ลง จะไม่ลงข้างล่างแล้วนะ ลงไปรอบนึงละ ซื้อของซื้ออะไรมาเตรียมไว้แล้วก็จะไม่ลงแล้วนะ ทีนี้ก็จะอยู่บ้านนะ จะไม่ค่อยลงแล้วเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะไป อาทิตย์หน้าเนี่ยวันเสาร์เนี่ยวันที่ยี่สิบหกจะไปฉีดยาทีนี้พอเดี๋ยวกลัวมันติดก่อนจ้ะพี่น้อง กลัวมันติดก่อนไง <laughs> ไปฉีดซะก่อน ไปฉีดให้มันแล้วไป เดี๋ยวนี้คนน่ะเริ่มจะมาฉีดยากันเยอะแล้ว บุ๊กไว้อะ บุ๊กไว้อะเต็มหมด บุ๊กไว้อะนะเต็มหมดเต็มหมด ทีนี้ก็ต้องเลื่อนไปฉีด เข็มที่สองก็เลื่อนไปอีกเดือนประมาณเดือนสามนู่น เข็มที่สองบุ๊กไว้แล้ว เข็มแรกยังไม่ฉีดเลยนะ แต่บุ๊กเข็มที่สองไว้แล้ว <laughs> เพราะว่าคนก็ฉีดเยอะมันบุ๊กไม่ได้จ้าเต็มเต็มเต็ม เต็มเกือบทุกวัน คนก็ตื่นเต้นกันก็หันมาฉีดยากัน คนหันมาฉีดยากันเยอะเพราะว่ากลัวจ้ะที่จริงแล้ว ที่จริงนะที่ที่เราฉีดกันเนี่ยมันมันไม่ใช่ว่ายาป้องกันโควิดอะไรหรอกนะ มันเป็นยาภูมิต้านทานเฉยๆฉีด ฉีดเพื่อทำให้เราไม่เจ็บไม่ไข้ง่ายไง เป็นอย่างนี้ไม่ไม่เป็นไข้หวัดไม่อะไรง่ายไง ที่จริงแล้วมันจะติดมันก็ติดง่ายเหมือนกันนะถ้ามันจะติดขึ้นมาบางคนก็ฉีดสามเข็ม เขาฉีดสามเข็มก็ติดมาสองหนนะคิดดูอ่ะ ฉีดมาสามสามเข็มแล้วติดติดติดสองรอบ ติดมาสองรอบ จะมีเข็มที่สามให้ฉีดอีกนะแต่ทีนี้คนประชาชนเขาขัดแย้งกันก็ว่า ฉีดแค่สองเข็มก็พอแล้วไม่ต้องฉีดถึงสามเข็มเพราะว่าฉีดไปก็ไม่มีประโยชน์จ้ะพี่น้องฉีดไปสามเข็มมันไม่ใช่ว่าป้องกันว่าฉีดแล้วมันจะได้ไม่ติดไม่อะไรมันไม่ใช่มันไม่ใช่ยาป้องกันโควิดไม่ใช่ว่าฉีดแล้วจะไม่ติดโรคนี้มันไม่ใช่ ก็ถึงว่าฉีดถ้าฉีดไปเยอะๆเนี่ย ในร่างกายเราเนี่ยมันไม่ดีจ้ะก็ว่าอย่างนั้นมันมันเกินมันมันมันหนัก คือยามันเยอะเกินในร่างกายเราเนี่ยฉีดสามเข็มอะนะพูดถึงอะนะยามันเยอะเกิน เห็นไหมล่ะทีนี้มันป้องกันไอ้โควิดไม่ได้ ทีนี้ถ้าคนมันจะติดมันก็ติดทีนี้ก็มาขัดแย้งกันก็ว่าฉีดแค่สองเข็มก็พอแล้วเขาว่าอย่างนั้นนะนะ ไม่รู้ยังไงนะไม่รู้ก็จะให้ตัดสินใจฉีดเอ่อ รัฐบาลก็ก็ว่ามีมาก็ฉีดเข็มที่สามแต่ทีนี้ประชาชนเนี่ยบอกว่าฉีดแค่สองเข็มก็พอแล้ว ฉีดไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่ามันก็ฉีดไปมันก็ติดเหมือนกัน มันไม่ใช่ว่าฉีดแล้วจะจะป้องกันโควิดได้มันไม่ใช่ คือฉีดไปแล้วมันเยอะในร่างกายฉีดยาเยอะมันไม่ดีจ้ะพี่น้อง มันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวต้องรอให้กระทรวงกระทรวงสาธารณสุขเขาออกมาชี้แจงก่อน ตอนนี้กำลังพูดกันอยู่ว่าจะฉีดเข็มสามเข็มสามหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรก็ฉีดแค่สองเข็มก็พอแล้วสองเข็มก็เยอะแล้วนะ ใช่ไหมเราจะไปฉีดสามเข็มอีกคือฉีดเข้าไปในร่างกายมันเยอะเกินมันมันไม่ไหวไงร่างกายรับไม่ไหวจ้ะพี่น้อง บางคนไปฉีดเข็มที่สามมาอ่าไม่นานก็ไปแล้ว ไม่รู้มันเกี่ยวหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมล่ะ ไปฉีดเข็มที่สามบางคนก็ไม่สบายไม่สบาย อาการหนักอะฉีดบางคนฉีดเข็มแรกไม่เป็นไรฉีดเข็มที่สองนะเริ่มแล้วเริ่มมีอาการแล้วนะ เริ่มมีอาการที่ว่าปวดหัวไม่สบายนะเริ่มเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยบางคนนะ บางคนฉีดฉีดเข็มสามมาเนี่ย อาการหนักกว่าเก่าอ่าอาการหนักก็เข็มที่สอง ถึงขนาดไม่สบายถ่ายท้องอะไรไม่สบาย บางคนก็ฉีดเข็มสามไม่รู้มันเกี่ยวหรือเปล่าอยู่ดีๆก็หัวใจวายตาย เป็นอย่างนี้เขาเลยเขาเลยก็ขัดแย้งกันว่า ก็ไม่เขาไม่อยากจะให้คือไม่อยากจะฉีดเข็มที่สามไงสองเข็มก็พอแล้วอะไรเงี้ยสองเข็มมันก็เยอะแล้วอะไรแบบนี้ไง ตอนนี้ก็กำลังพูดกันอยู่ก็กำลังไอ้นั่นกันอยู่จ้าเดี๋ยวรอให้ กระทรวงสาธารณสุขเขาออกมาชี้แจงอะไรก่อนว่าจะฉีดเข็มที่สามหรือเปล่าก็ตัดสินใจก็รอดูก่อนเพราะว่าประชาชนเนี่ยขัดแย้งว่า ไม่อยากฉีดเข็มที่สามเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรจ้ะพี่น้องจากแค่นี้แล้วจ้ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจ้า